สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปเนาะซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยแอดไปเอาข้อมูลนะครับมาจาก Vogue Thailand นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสื่อแฟชั่นหัวหอกที่เชื่อถือได้เลยนะเกี่ยวกับข่าวของ Vogue เนี่ยซึ่ง Vogue เนี่ยก็มีการตีข่าวเกี่ยวกับลิซ่าอยู่บ่อยๆนะฮะวันนี้เออแต่ว่าปกติเนี่ย จะเห็นข่าวไปทางด้านสดใสมากกว่านะของ Vogue Thailand เนี่ยเกี่ยวกับลิซ่าใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยข่าวของ Vogue Thailand ที่เก็บมาฝากกันเนี่ยค่อนข้างจะไปในทางที่ตึงเครียดพอสมควรเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าเขาว่ายังไงกันบ้างเนาะ ซึ่งเขาก็มีการพูดถึงนะฮะข่าวลือมากมายเลยเกี่ยวกับการต่อสัญญาของทั้งสี่สาวนะฮะซึ่งเขาบอกว่ามีสื่อชื่อดังของเกาหลีใต้นะฮะ พยายามที่จะขุดคุยหาข้อมูลเออโดยเขาเขียนไว้ว่าขุดคุยหาข้อมูลและเปิดเผยเรื่องเหนือความคาดหมายนะฮะโอ้โหเป็นไง อือหือเหนือความคาดหมายกันเลยทีเดียวทุกคนอ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าไอ้เรื่องเหนือความคาดหมายเนี่ยที่สื่อเกาเขาไปขุดคุยเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะฮะเขาบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะมีการเปิดเผยเกี่ยวกับรายได้ของสมาชิกวง Blackpink นะฮะโดยสื่อเกาสื่อนี้แหละไปขุดคุยมานะฮะซึ่งถ้าพูดถึงรายได้ของสมาชิกวงหลายๆคนอาจจะเห็นว่าโหลิซ่างานเยอะมากคือเยอะมากจริงๆอ่ะรายได้มันต้องแบบถล่มทลายแล้วก็เป็นที่หนึ่งแน่ๆเชื่อว่ามีหลายๆคนคิดแบบนั้นนะฮะแอดก็ส่วนตัวแอดก็คิดเหมือนกันนะว่าน้องน่าจะมีรายได้ที่แบบเยอะมากอะไรแบบนี้เพราะว่างานน้องเยอะจริงๆนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะฮะเพราะว่าตามข้อมูลที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าลิซ่าคือสมาชิกของ Blackpink ที่มีรายได้น้อยที่สุดตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมานะแม้ว่าจะมีกระแสนิยมมากที่สุดก็ตามนะฮะ เขาบอกว่าหลังจากที่มีข้อความนี้ออกไปเนี่ยก็เกิด topic นะฮะพูดคุยถกเถียงตีกันอยู่บนโลกออนไลน์ในทันทีนะฮะ เออก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะเหมือนที่แอดพูดไปเมื่อกี้เลยว่าเออถ้าดูผ่านๆเผินๆเนี่ยโหน้องงานเยอะมากแล้วก็น้องเนี่ยได้รับความนิยมสูงมาก
แอดโป้รู้ป่าวว่าเป็นเพราะอะไร
รายได้น้องน่าจะเยอะสุดอืม
ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันอยู่ที่ contract แรกที่น้องเซ็น เพราะว่าสัญญาเนี่ยมันจะมี สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
คราวเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ตอนที่น้องเนี่ย เออเขาเรียกว่าแรกเริ่มเลยเป็น member Blackpink อ่ะ อาจจะโดนข้อสัญญาที่คนเกาหลีใต้และคนต่างชาติที่มาอยู่ในวง เจอสัญญาไม่เหมือนกัน
อ่าถ้าพูดง่ายๆก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆ
อ่ะเขาเริ่มกดลิซ่าตั้งแต่ทรายครั้งแรกลงไปเลยเพราะเขามองว่าหนึ่งเลยนี่คือต่างชาติเนอะแล้วก็สองเขาอาจจะยัง
อืม ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวลิซ่าขนาดนั้นพูดถึงณวันแรกที่เซ็นสัญญากันนะ อาจจะคิดว่าหนึ่งเลยเป็นต่างชาติสองอาจจะไม่เชื่อมั่นว่าน้องจะทำเงินได้มหาศาลขนาดนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ มันเลยทำให้น้องเนี่ยอย่างที่อากิฟพูดไปว่าอาจจะถูกบีบด้วยสัญญาณเวลานั้นไงพอกดเอาไว้เนี่ยกลายเป็นว่าโหถ้าเป็นลิซ่าเนี่ยคิดว่ายิ่งทำงานยิ่งเครียดนะคือหาเงินได้เยอะมากเป็นกอบเป็นกำแต่ว่ารายได้เนี่ยมันกลับน้อยที่สุดในวงเนี่ยก็น่าเห็นใจน้องมากๆในเรื่องนี้นะเพราะว่างานน้องก็
อืม
หนักมากจนต้องพกยาดมหงไทยติดกระเป๋ากันแล้วอย่างที่เห็นนะเนาะ
ใช่ แทบจะวิงเวียนเป็นลมนะคะ แต่ว่ามามีเอาช่วงหลายปีหลังมานี้ที่น้องได้รับเป็น จี บี เอ รวมไปถึง
อืม
งานต่างๆที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งตรงนี้เขาก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กับค่ายด้วย เท่ากับว่าน้องยิ่งทำงานหนักค่ายก็ยิ่งได้อีกเหมือนกัน
ถูกแล้วค่ายเนี่ยคือจะได้มากด้วยนะถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าสัญญามันถูกกดไว้แต่แรกเนี่ยโอ้โหก็ยิ่งกลายเป็นว่างานมันหนักขึ้นรายได้ค่ายเยอะขึ้นแต่รายได้น้องเนี่ยมันก็สวนทางกันเนาะก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเครียดเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นเนื้อหาที่ทางด้าน
เออ
Vogue Thailand เอามาลงเพราะว่าทางด้านสื่อเกาสื่อนี้เนี่ยเขาก็เริ่มจากขุดคุยเรื่องการต่อสัญญาก่อนว่าเอ๊ะมันอะไรยังไงเสร็จเขาก็ไปขุดคุยเรื่องรายได้น้องต่อจนได้ข้อมูลออกมาประมาณนี้เนาะ
อืม อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ช็อกแล้วก็น่าตกใจเลยสำหรับแฟนๆลิซ่านะฮะ
แล้วก็สำหรับเราเนี่ยมีหน้าที่ตกใจกันไปใช่ไหมว่า หุ้ยทำไมน้องถูกเอารัดเอาเปรียบมาแบบนี้ด้วยสัญญาที่มันอาจจะผูกขาด
อืม
และเราไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงสัญญาในระหว่างนั้นหรือเปล่า แต่
ภาวนาให้มันมีละกัน
สิ่งที่น่าสนใจก็คือทั้งหมดนี้น้องจะใช้ในการตัดสินใจ
ว่าจะต่อไม่ต่ออืม
ในการเดินหน้าต่อว่าฉันโอเคหรือเปล่ากับความรู้สึกที่ผ่านมา
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ไม่โยงไปขนาดนั้นในแอคคลิป
นะ อืม
คือเขาก็คงมีการพูดคุยกันแหละหมายถึงว่าคือค่ายก็เข้าใจแล้วว่าน้องใน Impact ขึ้นมากแล้วแหละ
ใช่
มันก็ต้องมีข้อเสนอที่
มันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะตรงเนี้ย
ที่มันใหญ่พอจะเอาลิซ่าไว้ได้เนาะ
อยู่เออ
ซึ่งถ้าค่ายไม่ทำข้อเสนอที่มันใหญ่จนปฏิเสธไม่ได้ออกมาให้น้องเนี่ย ก็คงเรียกได้ว่าศูนย์รายได้ไปเยอะเออประมาณนั้น
ใช่ ตอนเนี้ยไม่ใช่น้องต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วแต่สังกัดอะ
อ่ะ แต่ค่ายต้องเปลี่ยนมาหาน้องละ
ต้องเปลี่ยนให้น้องรู้สึกว่ามันแฟร์ในความรู้สึกแล้วแหละ
ใช่อ่ะคลิปนี้เจอกันประมาณนี้กับเรื่องเครียดๆเล็กน้อยนะฮะ
ทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึง รับรองว่าก่อนถึงสิ้นเดือนสิงหานี้มีขุดกันมันแน่นอน เกี่ยวกับเรื่องของน้อง
ใช่
เพราะว่า
ยิ่งใกล้กระแสยิ่งแรง
ทุกคนเดาว่าลมเนี่ยจะพัดไปทางทิศทางไหน แล้วก็เขาเรียกว่าหาประเด็นมาเดาทางกันใหญ่เลย
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะสื่อเกาที่เขาก็จะถือจอบถือพลั่วถือเสียมไปเลย
ใช่เขาก็จะไปขุดนะฮะอืมใช่แหละ
เก่งมากขอบคุณแอดโป้ย
ทั้งจอบทั้งพลั่วทั้งเสียมต้องขุดแหละคงทำอย่างอื่นไม่ได้หรอก
เป็น เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
แต่อย่างพลั่วเนี่ยคือตีหัวแอดกิฟได้นะ
เราตีหัวคนที่เอาเปรียบน้องดีกว่าปะ
ได้อยู่ อ๋อได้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 
เราอย่าเพิ่งทำร้ายกันเองแอดโป้ย
โอเคฮะอ่ะเจอกันเจอกันประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
นะเคลียร์นะ จบนะแอดโป้ย สวัสดีจ้า